ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสตถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสตถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสตถีภวันตุเม ขอมงคลทั้งปวงจงมี ขอเทวดาทั้งปวงจงคุ้มครอง ด้วยอานุภาพของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าในทุกกาลทุกเมื่อด้วยเทอญ